ยาอาทิมเปลื่นสมกระบสมกระโปรกสมกระโปรกอาทิมอาทิมยุ่นทิมยุ่นทิมเปลื่นเปลื่นยุ่นทิมยุ่นทิม เก่งนายเก่งหนายเก่งนายเก่งนายเก่งหนายเป็ดกินอะไรวันนี้เป็ดกินสาหร่ายกินแหนแรง วันนี้เป็ดกินแนแรงลูกมิ้นเอามาให้ลูกไม้แล้วเอามาให้ด้วยชีวิตเลือกเกิดบะไรแต่จึงเลือกที่เจริญตามความฝันของเจ้าของโมโว่าข้างหน้า มันจิตทุกข์หรือเศร้าก็ต้องก้าวขามมันไปก่อนยุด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 ,ยด,ยด,ยดยชิดึงไปเสยชิดึงไปเสยโอ้ยเบิืงนเบิืงเหมือเอาเอาเอาไปก็ไปเอาโอ้พามาเก็บผักวะกินกั็ยังผักนี่กินได้อยู่บ่นี่ ภักดูกเมนนี่กินไหนจิ๋วอยูอ่หนันมันไม่ยุ่งไม่ยุ่งเลยยุ่งกัดเลยกินบุชิลาบอ กินแักสิลาปะ่ะเดักสิลาเนะี่ยเห็นหมโอ้หน่วยมันอยู่พี่เอ๊สิลามันโบทันสุกมันโบทันสุกแม่มันจะกินไะไรจงไังเักสิลามันโบทันสุกเด๊เด๊เด้เเด็กหน่วยนี่มันหนาจะสุกแล้ว แต่ว่ามันมันอยากเน่าเนี่ยได้นินะเนาะลายเหล่าคนหนึง่งดุกไม้ไล่แล้วยังดุกหมิ้นบาทนี่หามักซิลาให้ดุกหมิ้นก่อนมันลลยอยู่แต่มันบนทันสูงเก๋อื่นี่เก่ลายหาคนเด้อ หาโคนเด้อลูกเลยมูมีตัวสุกแหมหาตัวสุกกันนักกีฬาเลยมันมูมีหน่วยสุกเลย,ยนี่มันมีแต่หน่วยน้อยมีแต่หน่วยหน่อยหน่อยหน่อยเอาหน่อยอ

ระวังอย่าเป็ดเด้ออย่า <c oughs> ไปไกลมันมันมันหวงดุกมันเจ็บปอ,งงอยงหงยานเป็ด